หัวข้อถัดไปเรื่องของการคูณพหุนามก็คือตัวตั้งก็เป็นพหุนามตัวคูณก็เป็นพหุนามนะอาจจะมี2เทอมคูณกัน3มเทอมคูณ2อเทอม4เทอมคูณ2เทอมนะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูว่าตัวคูณมีแค่2เทอมเนี่ยมันจะมีวิธีการคูณนะการคูณพหุนามเนี่ยจะมีวิธีหลักคูยู่2วิธีคือคูณในแนวนอนเลยคูณแนวนอนนะอันนี้จะเป็นการคูณแนวนอนนะเดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นการคูณแนวตั้งโอเคไหมนะ การคูณแนวนอนเนี่ยเราจะใช้นะใช้วิธีการที่เรียกว่าการแจกแจงเข้าใจคําว่าแจกแจงไหมแจกแจงคือแบบนี้นะแจกแจงคือสมมติว่า a คูณกับ b บวก c อย่างเงี้ยคำว่าแจกแจงคือเอาตัวนี้คูณเข้าไปตรงนี้อันนี้คูณเข้าไปตรงนี้อย่างเงี้ยก็จะได้เป็นอะไรเหมือนเป็น a คูณ b บวกด้วย a คูณ c อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นการแจกแจงโอเคไหมเราจะใช้วิธีหลักๆเป็นวิธีนี้นะเดี๋ยวครูจะค่อยๆทําให้ดูทีละขั้นทีละขั้นนะค่อยๆดู สิ่งที่สําคัญคืออะไรบ้างนะสิ่งที่สําคัญก็เหมือนกับคลิปเมื่อกี้เลยก็คือเวลาคูณเนี่ยเวลาคูณทีละถึงแม้จะเป็นคูณหลายตัวเนี่ยเวลาคูณเราแจกแจงทีละตัวทีละตัวเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากอะไรเครื่องหมายก่อนเครื่องหมายเสร็จป,ปุ๊บมาเป็นค่าคงที่หรือตัวเลขแล้วต่อไปค่อยเป็นตัวแปรเดียวกันโอเคไหมนะเอาแบบนั้นก่อนนะอ่ะเรามาดูคลิปนี้จะเป็นตัวแปรตัวแปรเดียวเดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นตัวแปรหลายตัวแปร โอเคนะ,อะลองดูเวลาคูณเนี่ยให้เราเริ่มนะเราจะเริ่มยังไงก็ได้แต่ว่า,อาของครูเนี่ยครูจะสอนว่าเอาตัวหน้าไปคูณตัวหลังให้หมดนะตัวหน้าทีละตัวคูณตัวหลังให้หมดก็คือเราจะเริ่มจากการแจกแจง x ตัวนี้ไปใส่วงเล็บหลังทั้ง2ตัวเข้าใจป่ะ,ะว่ากันไปรแรก x คูณ x ได้ x ก,กําลัง2นะนี่คือตัวแรก นะต่อไป x แจกแจงไปตัวนี้ปุ๊บแจกแจงไปตัวหลังบ้าง x คูณ3ได้บวก3 x ดีมะใส่เครื่องหมายมาก่อนเลยนะบอกเครื่องหมายก่อนเวลาคูณบอกเครื่องหมายก่อนแล้วค่อยบอกตัวเลขแล้วค่อยบอกตัวแปรโอเคนะอันนี้ก็คือตัวหน้าแจากแจงเสร็จละต่อไปเอาตัวหลังมาแจกแจงตัวหลังเนี่ยเราต้องจำไว้อย่าง,างนึงว่าต้องเอาเครื่องหมายมาด้วยโอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวหลังตัวนี้เวลาแจากแจงไปข้างหลังเนี่ยต้องเอาเป็นลบหนึ่งนะไม่ใช่เอาหนึ่งมาเอาลบหนึ่งมาแจกแจงไปอ่ะว่าไป ลบ1คูณ x นะเครื่องหมายก่อนลบคูณบวกได้ลบ1อันนี้สัมประสิทธิ์ของหน้า x ไม่มีก็คือมีเลข1อยู่1คูณ 1, x, 1 x, ได้1ไม่ต้องใส่ก็ได้นะต่อไป x คูณสุดท้ายก็เอา -1 ลบ1ไปแจกแจงกับตัวหลังสุดได้เท่ไรบวกจะลบได้ลบ,ลบ3คูณ1เป็น3เสร็จแล้วอันนี้คือแจกแจงเสร็จแล้วแต่จะสังเกตว่า มันยังมีตัวที่มันสามารถที่จะมาบวกลบกันได้คือตัวนี้เป็นเอกนามคายเอกนามคายคือ,เ,อเป็นเอกนามที่มีตัวแปรเหมือนกันเลขชี้ก,กําลังของตัวแปรเดียวกันมีค่าเท่ากันเราสามารถที่จะเอามาบวกลบกันได้โดยใช้สัมประสิทธ์มาบวกลบกันโดยที่ตัวแปรเหมือนเดิม,มเพราะฉะนั้น3 x ลบ1 x 1 ถ้าเป็นเอกนามคล้ายตัวแปรจะเหมือนเดิมคืออ่าตรงนี้นะตัวนี้ไม่มีอะไรบวกลบยกมาตัวนี้บวกลบได้ตรงนี้เหมือนก็มีเลขหนอยู่ข้างหน้าอันนี้2ตัวนี้เป็นเอกนาม้ายเอาสัมประสิทธิ์มาบวกลบกันก็จะเป็น3ลบหได้2เครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบวกบวกเท่าไหร่บวก 2- อสองอะไรด้วย 2x เนะเวลาเป็นเอกนามคล้ายบวกลบกันเสร็จปุ๊บตัวแปรจะเหมือนเดิมทุกประการ โอเคสุดท้ายก็เลข3นะอันนี้ก็คือได้คำตอบคำตอบแรกละนะข้อที่1คําคำตอบคือน,นี้โอเคไหมได้นะได้นะยังไม่ต้องจดดี๋ยวค่อยจดทีเดียวอธิบายต่อก่อนนอะอะมาดูข้อ2บ้างเหมือนเดิมเลยนะเราจะแจกแจงตัวหน้าไปหาตัวหลังทั้งหมดก็ได้หรือว่าจะแจ,แจกแจงจากตัวหลังขึ้นมาข้างหน้าก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่ใครถนัดยังไง เอายังไงดีเราอะไรก็ได้ไม่เป็นไรละครูเอาหน้าไปหลังก็แล้วกันนะหน้าไปหลังก็คือเอาตัวนี้แจกแจงไปหาตัวนี้ค่อยเป็นตัวนี้แจกแจงมาหาตัวนี้แล้วค่อยตัวนี้ไปแจกแจงหาตัวนี้นะสิ่งสําคัญคือต้องรอบคอบโอเคนะต้องรอบคอบอ่ะดูกันทีละตัวตัวแรก x กําลังสองคูณห้าได้ห้ากําลัง ตัวที่2ครูจะเอาตัวหน้านี้ไปแจกแจงตัวหลังก็เป็นเท่าไรเท่าไรเครื่องหมายลบตัวตัวเลขเจตัวแปร x กําลังสองเสร็จแล้วตัวแรกเสร็จแล้วนะ x กําลังสองเสร็จแล้วตัวต่อไปคือบวกส x แจกแจงมาหา2ตัวนี้ก็จะได้อะไรตัวแรกเป็นบวกยี x คูณ x ได้ x กําลังสองอะไรนะ โอ้ขอบคุณมากนะดีมากนี่นี่นเห็นไหมไม่ยอมดูให้รูตัวนี้ x กำลังสองคูณ x กำลังหนึ่งต้องได้ x กำลังสามขอบคุณมากขอบคุณมากเยี่ยมมากโอ้ดูมันบอกไปแล้วรูไม่ฟังมหลังก็บอกบดังๆหน่อยนะอ่ะโอเคต่อถึงไหนละเมื่อกี้ 4x คูณ 5x นะต่อไปก็ 4x คูณลบ7เครื่องหมายอะไรก่อนเร็วเครื่องหมายลบลบเท่าไหร่ 2 8 x กำลัง 1. 1ก็คือตัวที่สองนี้แจกแจงครบล้ต่อไปตัวที่สามไล่ไปได้เทไรว่ามลบส x แล้วก็บวก21นะระวังเรื่องเครื่องหมายเสร็จแล้วตรงนี้นะอันนี้คือเราแจกแจงเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบเพราะอะไร เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาบางตัวที่เป็นเอกนามคล้ายมาบวกกันได้มีอะไรที่บวกกันได้บ้างก็คือตัวนี้ x กาลัง2ตัวนี้ก็ x กำลัง2เป็นเอกนามคล้ายเอา2ตัวนี้มาบวกกันได้นี่ก็เหมือนกันนี่ x กาลัง1กับ x กาลังก็บวกลบกันได้นะอย่างนี้นะอีกหนึ่งขั้นตอนนะตัวไหนบวกลบกันไม่ได้ก็ยกออกมาก็เป็น 5x ยกกาลัง3คราวนี้เรามาดูนะตัวนี้เป็นเอกนามคล้ายเพราะอะไรเพราะว่าเป็น ตัวแปรเดียวกันเลขชี้กําลังของตัวแปรเท่ากันถึงแม้สัมประสิทธิ์จะไม่เท่ากันไม่ไม่ต้องสนใจนะเวลาบวกลบให้เอาสัมประสิทธิ์มาบวกลบกันมันก็จะกลายเป็นลบเจ็ดบวกยี่สิบลบเจ็ดบวกยี่สิบได้เท่าไหร่บวกด้วยสิบสามตัวแปรเหมือนเดิมคือ x ยกกําลังสองเหมือนกันตัวถัดไป x ก,กําลังหนึ่งเหมือนกันเอาสัมประสิทธิ์มาบวกลบกันเครื่องหมายเหมือนกัน นะเทคนิคการบวกลบจำนวนเต็มลบถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเอาตัวเลขมาบวกกันเครื่องหมายเหมือนเดิม<บ>นี่เครื่องหมายลบเหมือนกันใช่ไหมเอาเฉพาะตัวเลขมาบวกกันได้43เครื่องหมายเหมือนเดิมคือลบ X ก็ยังเหมือนเดิมอยู่สุดท้ายก็21ไม่มีอะไรบวกลบกระกออกมานะนี่ก็คือคําตอบของตัวที่2โอเคไหม ต่อเลยตัวที่3นะตัวที่3มคราวนี้ค่อยๆไล่กันทีละตัวนะคราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาหน้าจจกแจงไปหลังมัง้งเฮ้ยหลังจากแจงไปหน้ามัง้งเนาะแล้วแต่คนถนัดอันนี้ไม่ซีเรียสนะใครถนัดยังไงก็อย่างนั้นแหละนะแต่ประเด็นคืออะไรรู้เปล่าหลายๆคนนะนะอันนี้แจกแจงเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันแจกแจงซ้ําอะไรอย่างเงี้ยมันตีกันมั่วเลยเพราะฉะนั้นต้องฝึกฝึกให้มันมีลําดับขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วมันจะไม่ไม่ส,สับสนนะตกลงเราจะเอาอันนี้ จัดไปตรงนี้นะแล้วก็อันนี้จัดไปตรงนี้อันนี้จัดไปตรงนี้อันนี้จะอย่างนี้แล้วค่อยอันนี้จัดไปตรงนี้โอเคอ่ะว่ามาทีละตัวเพราะนั้นตัวแรกก็เป็น 2x กําลัง3คูณ 2x กําลัง2 2คูณ2เป็น 4x กําลัง5โอเคต่อไปเอา 2x กําลัง2แจกแไปตรงนี้เครื่องหมายอะไรก่อนเครื่องหมายลบตัวเลข6ตัวแปร x กําลัง4ดีมากต่อไปต่อไปเครื่องหมายบวกบวกอะไร8 x ก,กำลัง3สุดท้ายลบ x 0 x กำลัง2นี่คือ 2x ก,กำลัง2แจกแจงไปยังวงเล็บข้างหน้าครบทั้ง4ตัวแลว้วต่อไปก็เอาตัวที่2เอาเครื่องหมายมาด้วยว่าไปเร็วบวก 6x กำลัง3อ, <า S 1> อะไรอีกลบ, 9, บกเก,กำลัง2แล้วก็บวก 12x แล้วก็ลบ นี่คือแจกแจงเรียบร้อยละต่อไปเราก็ไปดูว่าอะไรเป็นเอกนามคล้ายมีอะไรเป็นเอกนามคล้ายบ้างเราก็ขีดเอาไว้มันเริ่มคล้ายกันเมื่อไหร่ x กําลัง3เห็นไหมนี่ตัวนี้ x กําลัง3กับ x กําลัง3ต่อไปก็ x กําลัง2กับ x กําลัง2อย่างนี้แค่นี้โอเคนะอ่ะเราก็อันไหนที่ไม่มีเอกนามคล้ายก็ยกออกมาก็จะกลายเป็น 4x กําลัง5ลบ 6x กําลัง4ตัวนี้ x กําลัง3 บวก 8x กํลัง3ลบบวก 6x กํลัง3เป็นเท่าไรเป็นบวกด้วย 14x กํลัง3ต่อไปนี่ x กํลัง2กับ x กํลัง2เครื่องหมายเหมือนกันเอาตัวเลขมาบวกกันเป็นลบ 19x กํลัง2แล้วก็บวกด้วย 12x ลบ15ก็จะได้คำตอบ มีใครจะถามอะไรไหมตรงนี้ฝึกนะต้องฝึกฝึกให้เป็นขั้นๆเป็นตอนๆโอเค okay.